ป้าก็ถักมาถึงแถวที่ สิบหก แล้วนะคะ แถวที่ สิบหก จะถึงประมาณช่วงนี้นะคะ ช่วงแก้มป่องๆนี้ แล้วต่อไปแถวที่ สิบเจ็ด เราจะเริ่มถักช่วงลดตรงช่วงคอนะคะ แถวที่ สิบเจ็ด ก็จะเป็น สิบ เอ็กซ์ ห้า เอ ป้าถักมาแล้ว สิบ เอ็กซ์ นะคะ ป้าถักมาแล้ว สิบ เอ็กซ์ เนี่ย เพราะว่ามาถักในนี้มันจะช้านะคะ จะเริ่มถัก A นะคะ แต่ A เขาน่ะ มันจะไม่เหมือน A เรานะ A เขาจะเป็นเนี่ยแทนด้วย ดี อี ซี นะคะ ที่เราคุ้นเคยกันมันจะเป็นแบบนี้นะ ลงหนึ่ง แล้วก็ลงอีกหนึ่งแบบนี้ แล้วก็ดึงรอบหมดแบบนี้นะคะ A ที่เราคุ้นเคยกันเนาะ แต่ว่า A เขาจะเป็นแบบนี้นะคะ ลงเส้นหน้านะคะ ลงเส้นหน้าสองครั้งเลยนะคะ สองหลัก ลงเส้นหน้าไปสองหลัก แล้วดึงผ่านเส้นหน้าทั้งสองหลักมาก่อน แล้วก็ดึงลอดอีกทีหนึ่งแบบนี้นะคะ ทำแบบนี้ไปห้าหลักค่ะ ห้า เอ นะ หนึ่งแล้วนะคะ เนี่ย ลงสองเส้นหน้าสองครั้ง แล้วก็ดึงผ่านสองเส้นหน้านี้ก่อน แล้วก็ดึงผ่านอีกทีหนึ่ง สองแล้วนะคะ สาม แทงเฉพาะเส้นหน้าสองหลัก สี่ แทงเฉพาะเส้นหน้าสองหลัก ห้า เสร็จแล้วก็ต่อด้วย หก เอ็กซ์ นะคะ หก เอ็กซ์ แล้วก็ ห้า เอ ค่อยๆทำขยับไปทีละชุดทีละชุดแบบนี้มันไม่ได้ยากนะคะ ตอนถ้าเราดูแบบทั้งใบอ่ะมันอาจจะตาลายนิดนึง ก็อาจจะท้อแท้นิดนึง แต่เวลาเราถักจริง ก็ค่อยๆขยับไปทีละตัวทีละตัวแบบป้าพาถักเนี่ยนะคะ คุยอีกแล้วคุยอีกแล้ว เดี๋ยวลืมอีกเท่าหน้าแล้วนะคะ ต่อไป แถวที่สิบเจ็ด ห้า เอ แล้ว โอ้ต้องหก สี่ หก เอ็กซ์ อีก X หนึ่งนะคะ อุ้ยแล้วก็ลืมไง เนี่ยต้อง หก เอ็กซ์ เมื่อกี้เราทำ ห้า เอ ไปแล้วใช่ไหม หก เอ็กซ์ แล้วก็อีก ห้า เอ แล้วก็จบด้วย X อีก ห้า เอ นะคะ ป้ายังไม่ชิน A แบบนี้เลยอ่ะ หนึ่ง สอง เกี่ยวเฉพาะเส้นหน้าแบบนี้ สาม เกี่ยวเฉพาะเส้นหน้า สองเส้น แล้วดึงผ่านสองเส้นก่อน แล้วดึงผ่านอีกทีหนึ่ง สี่ เกี่ยวเฉพาะเส้นหน้า ห้า แล้วที่เหลือก็เป็น x ไปหมดเลยค่ะ สิบ x หนึ่ง สอง นี้ แถวที่สิบแปด สอง x หนึ่ง a แล้วก็ในวงเล็บนะคะ สี่ x หนึ่ง a ก็คือทำ สี่ เอ็กซ์ เอ แล้วก็ สี่ เอ็กซ์ เอ แบบนี้ห้าครั้งนะคะ ถักให้ครบห้าชุด แล้วก็จบด้วย สอง เอ็กซ์ นะคะ